สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วพี่น้องวันนี้เมนูวันหยุดอีกแล้วจ้าต้อนรับสงกรานต์ไม่ได้ปะแป้งใส่ดอกปะแป้งกันเองพี่น้องมามามาวันนี้ได้ข้าวมันไก่ถาดใหญ่ๆมาสี่ขาพี่น้องสับมาแล้วสองอันนี้มาเผื่อไว้พี่น้องมาแซ่บๆมันกันเด้อจ้าพี่น้อง ทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนใส่ใจทุกรายละเอียดพี่น้อง นี่น้ำซุป ว้าซึ้งใจสไตล์ไมมินฮอลมันนี้เขาแยกถ้วยเด้อมันนี้
เออเราลืมใส่ต้นผักชีเนาะ
ดังเราแยกวง มาพี่น้องนี่ข้าวใหญ่ๆ เฮ็ดเองกินเองไก่จุกจุก อู้หนังไก่ อืม
อืม
สับไก่เองเอาเบิด อืมน้ำซุปนี่นัวขนาดพี่น้อง อืม น้ำจิ้มรสเด็ด สูตรแบรนด์เพชร อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้พี่น้อง
แซ่บเนาะ ต้องขายได้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
สูตรนี้เท่านั้น
ต้องแบบนี้เท่านั้น อืม
อืม
มาพี่น้อง วันหยุดข้าวเช้าข้าวเที่ยงมื้อเดียวกันแล้ว อยากย่ำไรก็ลุกมาเฮ็ดกิน อืม อืม
ต้องคาแรมเหรอคะ
อร่อยจนยกถ้วยซด ใจนี่แบบจุกๆนี่บ่พอ ใจเลย จับขาเห็นเลย น้ำจิ้มสีจัดจ้าน ปั้นเองกับมือโอ้แตงกับหวานหอมอ่ะ
เดือดบะหมี่หรอ
เลือดบ่มีเลือดค่ะตลาดแล้วเธอบอกเลือดฉันปาดชุดๆๆเลย เลือดซัว
เล่นตัวเองแล้วเหรอคะ
อืม
อร่อยนะ
แซ่บพี่น้อง ไก่กับไปเปื่อยเลยนอกไปจนมันจะเริ่มข้าว
อืมนุ่ม
อืมข้าวกันนุ่ม
อืม รอบนี้ประสบความสำเร็จ
รู้สึกอันหุงข้าวบ่สุก เพราะอย่างตียัดใส่หลายโพด
อืม
แซ่บน้ำดินเจ้าของ อืม
อืม
ยกถ้วยจนเสียอรรถรสก็กระเด้
ไข่หมดเหลือแต่ข้าวได้ปะเนี่ย
เข้ากันนุ่ม เขาเนี่ยนั่งกับมะพร้าวก่อนเนี่ย หลับทำเขากองดีกว่ามั้งเธอ
แต่ว่าถ้า ทำแล้วเอาไว้อากาศร้อนก็เสียได้ดิ
อืม ต้องทำก็กินเลย น้ำซุปของแท้ต้องมีกระดูกนะพี่น้องนะพี่น้องนะ อืม เขากินเขาจะเอา น้ำซุปราดจักน้อยเพราะว่า ให้มันเละๆจะยำง่ายๆ หวานหลายมันเนี่ยไม่ได้ออกไปใช้หรอกพี่น้อง แต่แรงๆผ้าต่างๆไปแรงด้วยหรอก เอาไปแบกกับน้ำเปล่าอย่างแล้วเขาหลักหนี อยากยังกะ เฮ็ดกิน มี แม่โคแม่ครัวประจำตัวแม่โค ถ้าแม่โคแม่โคก็แม่โคนม แม่ครัวแม่ครัว ครัวแหวนเพชรพี่น้อง บ่มีสูตร สูตรกะอย่างเดียว ขาดอะไรก็เติม อืม หัวไชเท้าเปื่อยๆมันหวาน ซี่โครงเขาก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะต้มเส้น ซี่โครงไก่ไหม
โอ้ยฉันนึกว่ากินโครงหมูฉันจะบอกว่าเธอทำแล้วด้วยล่ะ ของเต็มตู้เย็น
แต่ว่าซื้อซื้ออย่างเดียวเขาให้ได้ซื้อ เมื่อบานก็บ่เมื่อบานกับเปลืองซ้ำกันเอารถ อืม แล้วก็บ่เปลืองเปลืองราคากินบ่เปลืองค่าน้ำมันไปเลย ไปชลบุรีนี่ว่าแม่นทางไปหน้ารับตาไปก็ได้หรอก แล้วก็สิได้ไปเอาของฝากอีก
ส่วนหญิงก็ซื้อบ้านอยู่ชลบุรีอยู่เนี่ย
จัดเวลาเว้นเลย อืม ขี่ผ่านหมู่บ้าน เอาจักลังบ่ล่ะเพิ่นว่า อืม ฟินเฟอร์ เนื้อไก่กับนุ่มๆ เนี่ย หัวไชเท้ากับเปื่อยๆ อืม ละมุนลิ้นไปหมดเลยค่ะ ป้าบ่เคยกินเบิดปานนี้เด้นี่
กินไว้กินตอนเย็น
อืม
นอนแล้วก็ ค่อยกินแล้วก็นอนตื่นนอนแล้วก็กิน
มีคำนั้น สังเกตเหตุงานใจบ่ได้อ่ะ เนี่ย
ซื้อรถหรือสิซื้อไหมอันใดง่ายกว่า
ซื้อเก่งง่ายกว่า อืม เอาให้หมด แหวนเพชรนั่งก็จะอาปากบอกว่าเอาให้หมด ทำบอกก่อน พี่น้อง เบิ่งดูล่ะ ถาดใหญ่ๆเพราะว่ามันถ่ายรูปไว้ตัวแวบบาดเดียววะปานฟ้าเหลี่ยม ไปจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ข้าวมันไก่ จะไก่ตอนบ่ไก่ตอนพี่น้องข้าวมันไก่สูตรแหวนเพชรอีกแล้วจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบมาพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย